สวัสดีทุกคนครับวันนี้เสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์นะครับวันนี้อยู่ที่ศูนย์บริการโตโยต้าสุรินทร์สาขาอำเภอปราสาทนะครับวันนี้ผมพามาดูเจ้าตัวนี้นะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ Legender นะครับคันนี้เป็นรถยนต์ที่ฮอตฮิตมากในชั่วโมงนี้นะครับเป็นยอดรถยนต์ที่ขายดีมากนะครับได้เรื่องของความสวยสปอร์ตแล้วก็การใช้งานคือว้าวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้น่าใช้มากขนาดไหนนะครับคันนี้มาพร้อมเจ้าตัวเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้หก สปีดด้วยแล้วก็สามารถที่จะเล่นเกียร์แบบ Paddle Shift ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟหน้าให้ดูว่าดีไซน์เขาสวยมากขนาดไหนนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับเป็น แอล อี ดี นะครับซึ่งเจ้าตัว แอล อี ดี นี้ก็เป็นแบบแบ่งเป็นสามช่องนะครับเป็นดีไซน์เฉพาะเฉพาะเจ้าตัว Legender นะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะนี่เลยนะหน้าตาน่ารักมากนะครับเป็นสามช่องนะครับนี่ สวยงามมากๆนะครับสามช่องหนึ่ง สอง สามเป็น Daytime Running Light พร้อม ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ด้วยนะครับไฟตัดหมอกก็มานะครับเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับใช้งานได้อย่างยาวนานมีความประหยัดไฟมากๆนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะรอบคันคันนี้มีให้ครบนะครับกล้องมองรอบคันก็มีให้ครบเหมือนกันนะครับทำให้รถคันนี้มีความปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับและไม่พอครับมีเจ้าตัวนี้ครับเป็น ดี อาร์ ซี ซี นะครับ Dynamic Radar Cruise Control นะเป็นการ เตือนก่อนการชนและหยุดรถให้แปรผันตามความเร็วรถยนต์ได้ด้วยนะครับตรงนี้คือว้าวมากนะครับกระจังหน้าดีไซน์สวยมากนะครับเป็นช่อง แบบตารางประมาณนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับตรงนี้เนาะจะเป็นช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ซึ่งสามารถที่จะทำให้รถยนต์ของเราเนี่ย คือรับอากาศได้มากขึ้นแล้วก็ช่วยระบายอากาศได้เป็นอย่างดีนะครับตัดมาด้านนี้ครับ ฝั่งนี้ไฟหน้าสวยงามนะครับล้อของเขาเป็นล้ออลอย two-tone นะครับขนาดยางอยู่ที่ยี่สิบนิ้วนะครับเนาะขนาดล้อแม็กก็ยี่สิบนิ้วเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็นดีไซน์เฉพาะเจ้าตัว Legender ด้วยนะครับ ถัดมาด้านนี้ครับทุกคนครับคันนี้มาพร้อมเจ้าตัวสีขาวมุกหลังคาดำ Black Roof นะครับด้านบนจะเป็นสีดำนะครับตัวรถจะเป็นสีขาวมุกนั่นเองนะครับกระจกมองข้างก็สวยนะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ ได้ดีไซน์ด้านในนะให้ผมเปิดให้ดูนิดนึงนะครับนี่เลยนะฮะเป็นสีดำตัดแดงนะครับเป็นเบาะหนังแท้ๆนะครับตัวนี้เป็นแดงนะครับแล้วก็ตัดสลับด้วยเจ้าตัวสีดำให้ความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่ด้วยนะครับเนาะดีไซน์ค่อนข้างว้าวแล้วก็เยี่ยมมากออปชันที่ควรจะมีก็จัดมาให้ครบสำหรับเจ้าตัว Fortuner สองจุดสี่ Legender คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่นั่งด้านหลังนะครับว่าเขานั่งสบายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะที่นั่งด้านหลังตรงนี้ค่อนข้างกว้างนั่งสบายนะครับออกแบบมาให้สะดวกสบายมากขึ้นนี่ประมาณนี้เบาะเขาจะออกแบบมาให้มันเอ่อ มีความนั่งสบายนะครับ แล้วก็มีที่พักพักพักมือตรงนี้ให้นะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ มีในเรื่องของพอร์ตชาร์จนะครับ ทั้งแบบปลั๊กเสียบแล้วก็แบบพอร์ต ยู เอส บี ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ก็ถือว่าว้าวเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ารถของเราจะสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยจะแบตเตอรี่หมดนะครับ ถังน้ำมันขนาดใหญ่รองรับดีเซล บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ นะครับ ก็รองรับได้หมดเลยนะครับ ก็ทำให้เราเติมรถ เอ้ย เติมน้ำมันได้อย่างง่ายดายนะครับ ด้านหลังดีไซน์สวยมากนะครับ ถัดมาจากด้านบนเนาะ ตรงนี้จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ สวยมาก มาพร้อมเจ้าตัวนี้ไฟเบรกดวงที่สาม เวลาที่เบรกก็เห็นชัดเจนปลอดภัยมากขึ้น ปัดน้ำฝนหลังจัดให้นะ ละลายฝ้ากระจกหลังก็จัดมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ออกแบบเป็นสามมิตินะครับ ให้มีความนูนออกมานะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ ก็จะเป็นแบบท่อนำแสงเนาะ ก็กลางคืนสวยมาก โลโก้ Fortuner สีดำนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ นี่ ฝาท้ายเปิดด้วยไฟฟ้านะ แบบนี้ เท่มากนะครับ เปิดปิดด้วยสวิตช์ไฟฟ้านะครับ มาดูด้านหลังนิดนึงครับ ด้านหลังค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์นะครับ เป็นรถที่อเนกประสงค์จริงนะครับ ด้านหลังกรณีไม่ได้นั่งนะครับ สามารถที่จะพับเบาะลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นแขวนขึ้นทำเป็นที่วางของได้ทั้งซ้ายและขวาด้วยนะครับเนาะ ซึ่งการยกของเขาเบาหวิวนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้มีสปริงขนาดใหญ่ ทำให้การยกเก็บเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ ด้านหลังตรงนี้มีพอร์ตชาร์จแบบหัวกลมให้ด้วยนะตัวหนึ่งนะกรณีที่สมาร์ทโฟนของคุณยังเป็นหัวชาร์จแบบเดิมนะก็จัดมาให้นะครับ แล้วไม่พอนะฮะรถคันนี้เดินทางไกลลุยแน่นอนนะครับ เรามีชุดซ่อมนะครับ อยู่ตรงนี้นะ แอบอยู่ด้านหลังมีประแจเครื่องมือมีแม่แรงนะครับ ต่างๆ อยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ พร้อมสำหรับการใช้งานดูแลรถยนต์ของเราเวลาที่เราเดินทางแล้วล้อยางเกิดรั่วนั่นเองนะครับ มาดูสเกิร์ตด้านหลังเนาะทุกคนครับค่อนข้างสวยนะเนี่ยสเกิร์ตด้านหลังตรงนี้นะครับนี่เป็นสีดำเงานะ สวยมากนะครับ แล้วถัดไปด้านล่างครับทุกคนจะเห็นเรื่องของปลายท่อนะเป็นปลายท่อสแตนเลสนะ สวยงามมากๆสไตล์ Legender นะครับ ตรงนี้ทุกคนครับล้ออะไหล่เนี่ย Toyota Fortuner จัดเป็นล้อแม็กให้ด้วยนะครับ ก็คือคุณได้ล้อแม็กห้าวงทั้งล้อปกติ แล้วก็ล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กด้วยนะครับ น่าใช้มากล้ออะไหล่ก็ลายนี้นะ ก็เวลาล้อยางฝั่งนี้รั่วคุณสามารถที่เปลี่ยนล้ออะไหล่ใส่ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องแบบวิ่งเข้าร้านเนาะ คืออนาคตคุณอาจจะแบบว่าเปลี่ยนไปก่อนอีก สี่ห้า วันค่อยเข้าร้านไปปะยางก็ได้นะครับ ก็รถยังคงได้ความสวยเหมือนเดิมเนาะ ทีนี้มาดูออปชันตรงนี้นิดนึงนะครับ กุญแจของรถยนต์คันนี้มาพร้อมเจ้าตัว smart key นะแบบนี้วิ smart key อยู่ด้านในโทษทีฮะ กุญแจของเขาจะเป็น smart key นะครับทุกคน นี่แบบนี้นะฮะ ก็จะเป็น smart key สองดอก มีปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถยนต์ แล้วก็ในเรื่องของสัญญาณเสียงค้นหารถยนต์ได้ด้วยนะครับเนาะ ตัวนี้คือว้าวมากได้สองดอกนะครับ สีสันด้านในก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ มาดู ตรงนี้นิดนึงนะฮะก่อนจะเข้าไปข้างในนะครับ มือจับประตูโครเมียมนะ สามารถที่จะล็อกรถนะครับ ผ่านปุ่ม Smart Entry ซึ่งมีทั้งซ้ายและขวาปลดล็อกรถยนต์ผ่าน Smart Entry ได้นะ เป็นปุ่มที่มีขนาดใหญ่นะครับ เปิดเข้ามานะครับ มาดูด้านในนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนั่งดูว่าเขานั่งสบายขนาดไหนนะครับ ก่อนขึ้นรถมีบันไดข้างนะครับ มีมือจับ ขึ้นมานะครับ โอเคเลยนะครับ เป็นรถที่ว้าวเลยนะครับ มาดูในเรื่องของการตกแต่งตัวนี้เป็น scuff plate นะ scuff plate เป็นแบบเรืองแสงด้วย มีทั้งหมด สี่ ช่องประตูนะ ก็ใส่ให้หมดเลยนะครับ สวิตช์ต่างๆเป็นไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพับกระจกมองข้างเก็บนะครับ ปรับเลนกระจกมองข้าง central lock มีให้นะครับ พวกนี้เป็นไฟฟ้าหมดเลย และเป็นออโต้หมดเลย มาพร้อมป้องกันการหนีบด้วยนะครับ ทีนี้มาดูออปชันที่มันว้าวนะครับพวงมาลัยตรงนี้นะ มาพร้อมเจ้าตัวปุ่ม multifunction เชื่อมต่อบลูทูธเสียงบลูทูธโทรศัพท์ ต่างๆนะฮะ ตัว Cruise Control ก็ การตั้งค่าตัว Dynamic Radar Cruise Control ก็ตั้งค่าผ่านตัว พวงมาลัยได้เลยนะฮะ นี่ตรงนี้มีเกียร์มือให้ด้วยเป็น Paddle Shift นะครับ สามารถที่จะบวกลบเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะ ไฟหน้าและต่างๆเป็นออโต้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะเป็นออโต้หมดเลย ปัดน้ำฝนก็หน้าและหลังก็มีให้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ทำได้ค่อนข้างดีเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เป็นพื้นสีดำนะฮะก็เตือน error ต่างๆ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดเล็กตรงนี้ก็แสดงผลต่างๆ ได้เยอะแยะมากมาย แล้วก็ปรับตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ มาที่ตรงนี้ฮะไฮไลท์นะครับ มาดูในหน้าจอของเรานะครับ หน้าจอขนาดใหญ่รองรับ Android Auto Apple CarPlay และที่พิเศษก็คือเขาสามารถ Connect แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้สายแล้วนะ ปัจจุบัน Android Auto Apple CarPlay ไม่ต้องใช้สายแล้วนะครับเนาะแต่ก็มียังมีพอร์ตอ่าที่ให้ใช้สายให้ได้อยู่นะฮะโอเคเนาะอันนี้ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าการเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ผ่านระบบไร้สาย Wireless นั่นเองนะครับ ไม่พอนะครับตัวนี้มาพร้อมกล้องมองรอบคันให้ด้วยนะ ก็สามารถที่จะดูในเรื่องของการแสดงภาพต่างๆ ผ่านเจ้าตัวกล้องรอบคันได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีเวอร์นะฮะ ทีนี้ถัดมาด้านล่างแอร์เป็นออโต้นะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ในเรื่องของ อุณหภูมิความเย็นนะ เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะฝั่งนี้เอา low เลยนะฮะ หรือฝั่งนี้เอาประมาณสัก ยี่สิบ องศาก็ได้ สามารถที่จะเลือกแยกได้นะครับ ทุกอย่างเป็นออโต้เป็น แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ตรงนี้นะ ก็ดีมากขึ้น Wireless Charge มีให้นะครับ ตัวนี้นะ เป็นการชาร์จไร้สายนะครับ ก็ฟังก์ชันการชาร์จมีให้เปิดและปิดตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของที่วางแก้วนะครับเนาะ เนี่ยไฮโซมาก ตัวนี้เป็นลายไม้ด้วยครับ สวยมากนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับ มาพร้อมตัวตัว Sequential Shift นะฮะ แล้วก็ Paddle Shift ที่พวงมาลัยมีให้เนาะ ตรงนี้นะ โอเค ดีมาก โหมดการขับแน่นอนมีนะครับ ทุกรุ่น Eco Mode เน้นประหยัดแล้วก็นุ่มนวลนะครับ Power Mode เน้นแรงแล้วก็ส่งพลังนะครับ แล้วก็ขับมันนั่นเองนะฮะ เบรกมือนะเป็นแบบ manual เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าหุ้มหนังเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงให้มีความหรูหรามากขึ้นนะครับกล่องเก็บของมีให้นะ ก็เนี่ยหุ้มหนังให้ด้วยนะครับ มีความสปอร์ตหรูหรามากขึ้นนะครับ ชิ้นงานด้านในไฟต่างๆ ห้องเก๋งนะครับ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี หมดเลยนะครับนี่นะ ก็สวยงามใช้งานง่ายนะครับ นี่พิเศษนะฮะ ตรงนี้ไม่ล้าสมัยละ เป็น กล้องมองหลังนะครับ ปรับลดแสงออโต้นะ แต่ว่าปรับเลนส์เป็น manual อยู่นะ แต่ว่าตัดแสงอัตโนมัติให้นะครับ ตรงนี้ ที่บังแดดมีกระจกสองหน้าให้มาพร้อมไฟด้วยดวงหนึ่งนะครับ ก็ใช้งานได้อย่าง หลากหลายด้วยนะครับ ฝั่งนี้โทษนะฮะก็มีเหมือนกันนะครับ กระจกสองหน้าและก็ในเรื่องของไฟแต่งหน้าให้ด้วย ยามค่ำคืนก็ คุณผู้หญิงที่ใช้รถคันนี้ก็สามารถแต่งหน้ายามกลางคืนได้นะครับ ก็รับประกันว่าสวยตลอดวันนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นรถที่ยอดเยี่ยมแล้วก็สมรรถนะสูงมาก cool box อะไรก็มีให้นะ แต่ก็ถ้าเป็นรีโวเขาไม่มีแบบว่านี่นะ อันนี้ก็เป็น soft touch นะเป็นวัสดุชนิดนุ่มแล้วก็เดินด้ายแดงให้ด้วยนะเป็น soft touch หมดเลยนะ คอนโซลด้านหน้าคือตรงนี้คะแนนเต็มสิบให้สิบนะครับ สวยมากๆนะครับ เป็นรถยนต์ที่ว้าวแล้วก็ดีแล้วก็ perfect มากๆครับ ทุกอย่างลงตัวสุดๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ข้อมูลรถยนต์ตรงนี้ผมอาจจะแนะนำอะครับ ไม่ครบถ้วนนะ แต่ว่าเป็นรถที่ดีแล้วก็ perfect มากๆ เป็นรถที่น่าใช้เป็นรถยอดนิยมที่มียอดขายดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังดีอยู่นะฮะ ระบบ Toyota Safety Sense อื่นๆ อย่างเช่นเตือนก่อนการชน Blind Spot Monitor นะครับ อาร์ ซี ที เอ เตือนอะไรต่างๆ มีให้ครบนะครับสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ Legender คันนี้นะ แล้วราคาเป็นเจ้าของก็ไม่ได้สูงมากด้วย ฝากด้วยนะครับ หากชอบคันนี้ หรือว่าชอบการพาชมรถยนต์คันนี้สำหรับเสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้นะครับ หากข้อมูลตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับว่าบางทีเราอาจจะพูดไม่หมดนะครับ หรือพูดไม่ครบนั่นเองนะฮะก็คอมเมนต์มาได้อยากรู้ข้อมูลตรงไหนเดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้นะครับ วันนี้ก็แนะนำประมาณนี้ฝากให้ทุกท่านดูรถ แล้วก็ถ้าชอบก็ติดต่อผมเป็นทีมงานได้เลยนะครับ ผมมีเริ่มต้นฟรีดาวน์แล้วก็ดอกเบี้ยเบาๆนะครับ ศูนย์บาทนะฮะศูนย์บาทโอเค แล้วก็ทุกคนนะครับถ้าซื้อรถคันนี้หรือมีญาติที่ต้องการรถนะครับ แนะนำมาผมมีค่าแนะนำสูงสุดให้ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับรถโตโยต้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะรีวิวคันไหนต่อไปนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับโชคดีครับ